ครับผมครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Google Meet นะครับผ่านโทรศัพท์ ตระกูล Android ทั้งหลายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีการใช้งานโปรแกรม Google Meet ยังไงนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะโหลดภาพมือถือขึ้นมาไว้ที่หน้าจอของทุกคนแล้วนะครับผม ก็อันดับแรกเลยนะครับผมสำหรับการใช้งานโปรแกรม Google Meet ผ่านโทรศัพท์ Android นั้นจะง่ายมากๆนะครับผม ตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องลงแอป Google Meet ก็ได้นะครับจากที่ทดสอบมาก็คือเราสามารถที่จะ ใช้งานโปรแกรม Google Meet ได้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ สำหรับโทรศัพท์ Android นะครับเพียงแค่เราหาลิงก์การประชุมนะครับก็ผมจะทำการเปิด Line นะครับแล้วก็ทำการหา ลิงก์การประชุมนะครับ ลิงก์การประชุมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราคลิกลิงก์การประชุมล่าสุด ที่เพื่อนของเราส่งเข้ามานะครับคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ โปรแกรมจะ ใช้เบราว์เซอร์นะครับที่ส่วนใหญ่โปรแกรม Chrome นั้นจะแถมอยู่ในโทรศัพท์ Android อยู่แล้วนะครับขึ้นสถานะตรงนี้นะครับก็จะมีหน้าจอของเรานะครับแล้วก็มีรูปกล้องรูปไมค์นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็บอกว่าเราเข้าร่วมสายในอะไรนะครับมีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ถ้าเราพร้อมเข้าร่วมการประชุมแล้วเราก็กดที่ เข้าร่วมได้เลยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีส่วนหน้าจอของเรานะครับผมกับ รูปของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งรูปก็จะเห็นเป็นบางคนนะครับอาจจะไม่ครบทุกคนนะครับผม เราคลิกหนึ่งครั้งก็จะสลับนะครับสลับหน้าจอระหว่างตัวเราเองนะครับแล้วก็ คนที่เข้าร่วมประชุมนะครับคลิก กลับไปกลับสลับมาแบบนี้ได้นะครับผม จากนั้นกล้องยังมี สามารถใช้งานตัวสลับกล้องนะครับตัวข้างบนนะครับเครื่องหมายนี้นะครับเป็นการสลับกล้องหน้ากล้อง หลังแบบนี้ได้นะครับผม แตะไปสลับมาได้นะครับ ปุ่มปิดเสียงนะครับไม่อยากให้มีเสียงนะครับสามารถปิดเสียงได้ นะครับ ปิดเสียงแบบนี้ได้นะครับ ปุ่มปิดกล้องนะครับก็จะปิดแบบนี้นะครับปุ่มปิด ไมค์นะครับปิดไมค์นะครับปุ่มปิดไมค์ นะครับปิดไมค์ก็ใช้ตัวนี้นะครับปิดไมค์ปุ่มยกมือนะครับปุ่มยกมือนะครับ ก็แบบนี้นะครับสำหรับตัวเลือกอื่นๆนะครับตัวเลือกอื่นๆก็จะอยู่ที่จุด3จุดแบบนี้นะครับจุด3จุดแบบนี้นะครับผมจุด3จุดแบบนี้เช่น เราต้องการจะ แชทนะครับก็สามารถจะพิมพ์ข้อความตรงนี้ลงไปได้นะครับ เติมข้อความแชทเข้าไป นะครับใส่สติกเกอร์หัวใจ เข้าไปได้นะครับผม คนอื่นในห้องประชุมก็จะเห็นข้อความของเราตรงนี้นะครับผม ที่แชทนะครับมีอะไรอีกนะครับมีการแชร์หน้าจอนะครับสามารถที่จะแชร์หน้าจอมือถือของเรา ให้ผู้เข้าร่วมประชุม ได้นะครับ ทุกคนจะเห็นหน้าจอของเรานะครับที่เราใช้มือถืออยู่นี้นะครับถ้าเราพร้อมแล้วเรากดแชร์เข้าไปเลยแบบนี้นะครับผม มีปุ่มอะไรอีกนะครับ แสดงคำบรรยายนะครับ แสดงคำบรรยายปุ่มรายงานปัญหาปุ่มรายงานการละเมิดนะครับผม การตั้งค่าก็คล้ายๆกับ PC นะครับแล้วก็กิจกรรมก็จะมีพวกโพลสำรวจนะครับ แล้วก็ผู้คนนะครับผู้คน เราก็จะเห็นข้อมูลถ้าเราอยากจะเห็น นะครับ อยากจะเห็นคนนะครับในห้องของเราว่ามีกี่คนนะครับก็สามารถที่คลิกไปที่ตัวกิจกรรมตรงนี้ก็ได้นะครับกิจกรรมก็ได้นะครับซึ่งก็จะมีผู้คนอยู่ตรงนี้ นะครับผู้คนอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนในเวอร์ชันของ PC นะครับ ในเวอร์ชันของ PC นะครับก็จะรู้ว่ามีใครอยู่ในสายของเราบ้างนะครับเพราะว่าเมนูมันก็จะไม่เหมือนคอมนะครับมันจะย่ออยู่นะครับ อย่างคอมจะมีรูปคนให้เราเห็นได้เลยใช่ไหมครับอย่างอันนี้ถ้าเกิดเราจะเห็นรูปคนในสายเราก็ต้องไปที่กิจกรรมนะครับแล้วก็ไปที่ ผู้คนนี้นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะคล้ายๆกัน นะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนคนเราก็คลิก แบบนี้นะครับเลิกตึงนี้ก็ได้นะครับก็จะใช้คล้ายๆกับเวอร์ชันของ PC นะครับแต่เมนูอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ในเวอร์ชันของโทรศัพท์มือถือก็จะใช้งาน มีเมนูค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็จะรวบรวมเกือบทั้งหมดซ่อนอยู่นะครับ เมื่อเราจะเลิกประชุมแล้วกดที่ปุ่มยกเลิกการโทรตรงนี้นะครับปุ่มสีแดงนะครับก็กด ออกจากการโทรได้เลยนะครับ ก็ จบเสร็จก็จะมีวิดีโอให้ประเมินนะครับว่าการใช้งานโปรแกรม Google Meet เป็นอย่างไรนะครับก็ตรงนี้ก็คลิกประเมินไปก็ได้นะครับดีมากพอใจ โอเคนะครับผมก็ออกจาก การใช้งานโปรแกรม Google Meet เวอร์ชัน Android เรียบร้อยนะครับผม ก็ คิดว่าคงไม่ยากนะครับในการใช้ Google Meet ในโทรศัพท์มือถือ Android นะครับผม ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมบ๊ายบาย